และเพื่อนๆสงสัยจริงๆนะครับว่าทำไม TikTok ผมตอนนี้นะครับมันได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์ผมนะครับคลิปแรกที่ปักหมุดอยู่นะครับนั่นคือคลิปที่มาจากหลักการในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับเห็นว่ายอดวิวนั้นพุ่งไปแสนกว่าเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดสั่งซื้อเยอะมากๆเลยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าวันนี้นะครับผมจัดการระบบความคิดตัวเองนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ความรู้ที่ผมได้รับมานะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ไหนนะครับที่ผมได้รับมาผมจะผ่านระบบคัดกรองอย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าผมมีหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็อ่านกฎของ TikTok นั่นเองนะครับนั่นก็จะทำให้ผมได้รู้เลยว่าข้อมูลไหนจริงไม่จริงอันไหนปรับใช้ได้หรือไม่ได้นะครับก็ไม่เสี่ยงการโดนแบนตะกร้าด้วยนะครับเชื่อได้ว่าบางทีบางคนเป็นนะครับอยากรู้แต่ไม่อยากถามนะครับเรากลัวว่าเราไปถามคนอื่นแล้วบางคนใช้ศัพท์ยากๆนะครับในนี้นะครับตอบทุกคำถามของคุณได้นะครับตั้งแต่ความรู้พื้นฐานนะครับจนไปถึงเรื่องการเสียภาษีนะครับจากราคา 400 กว่าบาทนะครับวันนี้ถ้าเพื่อนๆกดในตะกร้าด้านล่างนะครับเหลือแค่ 200 กว่าบาทนะครับบางคนได้ไม่ถึง 200 ด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยครับ